สูบสแตกสูบแต่ยาหลายนะเห็นไหมปอดแรงหมดเนี่ย ทั้งมาตายเนาะโอ้ยงูอันนี้อันใหญ่เว้ย หมอนี่คือเอาดิงดองน้อยมาไว้ในใส่วะ <laughs> นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย <laughs> มันบายเลยพ่อมพี่น้อง
สวัสดีครับ
พาจุดทะลุ ยังหัวใจก็เด้งออกมา <laughs> ตายแล้วมึงตายเลยปะตายตายก็มอง <laughs> หัวใจ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกมหมอเถื่อนนะครับซึ่งวันนี้เราก็สิมาทำการผ่าตัดผ่าใส่ติ่งให้พ่อยี่ป้อมนะครับพ่อยี่ป้อมข้างบ้านผมเนี่ยนะพ่อยี่ป้อมนี่เราก็จะเป็นอ้ายพ่อยี่ตู่นะครับอืมพ่อยี่ตู่นี่พ่อยี่ตู่นี่เป็นคู่ตู่นะครับอยู่ข้างบ้านผมนะบ่แม่นนายกนะครับเป็นคู่นะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับผมสิได้ไปนอนคุกนะครับบ่เอานะครับเป็นหยังเนี่ยอยู่ดีๆมาแหกท้องให้ข่อยข่อยสิรักษาเจ้าเป็น กินบ่สบบ่เศร้าป่ากินแต่ละคาบมีแต่แพงๆกินกับนั่นละพ่อใหญ่ตู่นั่นละ บอกพ่อใหญ่ตู่ข่อยฝากบอกพ่อใหญ่ตู่มันเด้ออย่ากินหลายเหล่านั่นแล้วก็อย่ากินหลายภาษีโอ้บ่แม่น บอกตู้เย็นมีหยังเนาะผมคิดว่าเฮาน่าสิต้องเปลี่ยนหัวใจนะครับโอ้โหหยังเนี่ย <laughs> มันหยังเนี่ยคือเป็นจังซี่ โว้งูเด้งดึงเด้งดึงได้พร้อมพี่น้องเอ้ย มันแม่นล่ะเนี่ยแม่นแท้ๆล่ะเนี่ย แม่นหยังตินั่นละตับนะครับพี่น้อง <laughs> ตับยืดได้เบิ่งจะตับ <laughs> มันตับแนวได้เป็นจังซี่ เฮ้ยมากหลายมันบ่ตับเนี่ยฮะกินเข้าไปนะยาสแตกแต่แนวแพงๆหลายนะบอกพญตู่น้ำยาสแตกแต่แนวแพงๆเบิ่งเนี่ยพี่น้องปองไปเฮานี่แทบสิบ่มีแนวกินแล้วซุมื้อเนี่ยกินเนี่ยเขาห้อยเกียร์กินแล้วนี่เห็นตับปิ้งตั้งแต่กินเนี่ยเบิ่งอาปากสแตกเข้าไปคักสแตกไอ้บอกยากนะเจ้าเนาะสแตกเข้าไป โอ้โหตับยืด โอ้ ป๊าดคือยืดได้คักได้เนี่ยใช่ปะ นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย <laughs> มันบายเลยพ่อมพี่น้อง <laughs> มันเด้งดึงดังดีดีเลยนะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้อู้ตกตกตกตับตกโอ้ยหาขวางเอ้ย อ๋อเปิดฟางเลยอ่ะ เปิดฝาเพราะอะไรวะ อาปากคอยป้อนยาเนี่ยยาอยากว่ายายาตายนะกินแล้วสแตกแล้วก็ตายแล้วไปยุสภาพแบบสแตกไปแต่นอนหลับ <laughs> เออสแตกสแตกสแตก บอกเขาให้ไปบริหารบริหารบริหารคณะครูมันบริหารประเทศนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ เสือกไปหลับในหม่องประชุมโอ้ยโอ้ยโอ้ยซับว่า น่าจะต้องโอ้นั่นดินั่นดิอีกอันนึงไหมต้องเฮงเลยวะเอามือลงไปได้พี่น้องอ๋อมือทะลุ หุย หุย มันเป็นยังอ่ะ โอ้ย <laughs> นี่เอามาเลยวะ ก็ออกมาสิโอ้ยพี่น้องปอดเอาปอดไม่ยังน้ำนี่เนาะไปเอาปอดออกมาจาก ให้ไหนวะเรื่อยเรื่อยเรื่อย ต้องเอากระดูก ออกก่อนนะพี่น้องจับไว้จับไว้โอ้ เลื่อยเอากระดูกก้อนขั้นแรกอะโอ้มันคือออกยากตายมันแต่ว่า โอ้ย อืมขอเอารถ <laughs> เลื่อยบ่ออกแก้วเว้ยนี่ออกมาก่อนได้ปอดอีกครั้งหนึ่ง บ่ต้องหายใจอืมนอนหลับคือคันสินอนหลับอยู่แต่ในสภาก็บ่ต้องหายใจเด้อ อืม โอ้ เอาได้ของดีมาพี่น้องไตใส่ปอดใส่ยอด ว้าย โอ้ยเมื่ออันน้อยกับอันใหญ่ตัวนี้ไหม บ่คือกันเด้นี่ อ๋ออันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงผมนะครับ อันนี้อันนี้บักน้อยเนี่ยบักน้อยนี่บักน้อย อันนี้บักใหญ่เนี่ย <laughs> มันมาคือแต่ละมันเลย โอ้สแต็กสแต็กเข้าไปสแต็กไตเจ้าของอ่ะ กินเข้าไปกินเข้าไปครับ โอ้ ฮาร์ดเป็นมือคนมือเปียดอะไรฮะ มันเป็นเปียดอีดีตัวนี้ไหม สัมพ่อ เนี่ยมันกินบ้านกินเมืองมันเป็นสิละ
สวัสดีครับ
คนเฮา ลองเอา อันนี้มาขีบ ออกเหมือนกันนะ โอ้ยมันคือบอกเขา แม่ มีดอิโตเลย อย่าติงอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย <laughs> แนวเด่นเนาะดีเนาะ มันคือได้เสียบเข้าไปข้างในนั่นวะ ปาดพาจนทะลุ เอียงหัวใจก็เด้งออกมา <laughs> ตายแล้วมึงตายเลยปะตายตายก็มอง <laughs> หัวใจ ต้องเอานี่แหละ เจ้าซื้อป้อมมันมาก่อนอืมอย่าให้เห็นยางกายหนาบ้าน ค่อยใส่นะบอกให้นะ อันนี้ค่อยเป็นหมอนะค่อยก็เลยรักษาให้เจ้านะบอสั้นนี่ค่อยปล่อยเจ้าตายไปโดนแล้วนอนหลับตลอดเวลาบอกว่าให้ไปประชุมเสือกไปนอนอืมมันแมนบอตีบังฟังล่ำมึงนะอย่านะ นี่บังฟังล่ำมึงเปิดบังฟังล่ำบาดเวลาไปประชุมน่ะนะอย่าหานอนหลับมึงเข้าใจบออุ้ยอุ้ย เขาให้เปลี่ยนอย่างเนี้ยระบาดเนี่ยเอาเนี่ยมาก่อนไม่ใช่ตายไปแล้ว ฝากไว้ก่อนเด้อเออนั่นแหละสูบซัดแตกสูบแต่ยาหลายนะเห็นไหมปอดแรงหมดเนี่ย ต้องมาตายเนาะโอ้ยอันนี้อันใหญ่เว้ย หมอนี่คือเอาดิงดองหน่อยมาไว้ในใส่วะ <laughs> เอาเอาไว้เอาไว้นะนี่นะเอาหัวใจออกมาเดี๋ยวมันจะตายใช่ไหม ตัด ตัด อ่า เรียบร้อยมื้อนี้เฮาสิมาทำการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ โอ้ยมันหัวใจมันยังเป็นสิ <laughs> มันแม่นบ่เนี่ยมันเป็นอิหยังไงนะ ใส่หัวใจใหญ่ไปเลย ไป ไตโอ้ ต้องเปลี่ยนเป็นไตหน่อยดิไม่เปลี่ยนเป็นหำหน่อย นี่เข้าไป อึ๊บอันนี้มานำ ว้าย <laughs> ตายรถเจ้าอ่ะกินอันนี้เข้าไป อ่าบัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่มีโอ้ยโอ้ยคือเข้าไปในนั้นโอ้ยจะโอ้ยตายตายตายโอ้ โห ห้าขวบเอ้ย ใส่อันนี้เที่ยเดียวหามึงเอ้ยออกหมดทุแนวเอารถห้า โอ้ยจำไว้เด้อพี่น้องใส่เอียงกว่าอันนี้แนวคีบนี่แหนบนี่ข้างฝากก่อน อันนี้เอาไว้นี่นี่มึงเอาไปอยู่ไว้อย่างในท้องมันบ่แม่นหมองไว้ในท้องอันเนี้ยตัวนี้ จักมันเป็นโรคหยังหรอกให้มากเลยกูมารักษานี่ก็บ่บอกกูรถ โอ้โอ้โอ้ เอาบ่แม่นบ่เออเสียบหัวใจบ่ได้โอ้ย ยัดเข้าไป ปอดแม่งเสียแล้วอันนึง เอา ว้าย เอานี่ใส่แทนเอานี่ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเร่งอย่าเฝ้าเร่ง เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ไม่ เอาไหม อือ เอาเอาเอาล้มๆกันไปเนอะยัดเข้าไปยัดเข้าไป อ๋อไตรุดไตรุด เอา อหย่างวะ หาขัวไตมึงเอ้ย มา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  คือลุยเข้าไปสั่นวะ โอ้หามึง เอามา มีโอ้ปอดเหลือปอดทางนึงเอานี้ใช้แท่นกันแล้ว เข้าไป แมง เหลือปอดข้างเดียวแล้วล่ะเจ้าเอาไตไปสองอันแทนเด้อ <laughs> นี่ล่ะคนเขาไตสองอันมันก็ขายได้หลายบาทแต่ว่าปอดมันขายบ่ได้เด้ ให้ยัดเข้าไป เดินนั่นละยัดเข้าไปยัดเข้าไป แก้ว สนอง <laughs> ห้าขวแซมเอ้ย ขันเตือนมาแล้วบ่ต้องตกใจเด้อพ่อใหญ่ป้อม ข่อยใส่ไตกับใส่ติ่งเพิ่มให้เจ้าแล้วสองอันนะ สำหรับพี่น้องเกมนี้มันก็มีสำดานเดียวเนาะนะมันน่าที่ต้องไปซื้อเกมอีกนะครับสำหรับใครที่ม่วนหรือมักหรือชอบนี่ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์ Subscribe ผมได้เด้อครับผมก็สิมาเฮ็ดคลิปเล่นหัวไปไล่สาระของผมละ ใส่หมองฟังลำพญป้อมบากันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ